แม่เคยเห็นร่างทรงไหม ที่พอลงปั๊บเป็นพ่อปู่ ต้องมีคนพยุง
เดินหลังค่อม
ขนาดตัวมึงไม่มีปัญญาพยุงตัวเองแล้วจะช่วยคนได้ไงผมงงมากเลยไอ้พ่อปู่ทั้งหลายเวลามึงลงเนี่ยต้องมีคนพยุงสองข้างเดียวเท่านี้ มึงลงมามึงยังพยุงตัวเองไม่ได้แล้วมึงจะช่วยคนได้ไงพ่อปู่ อ้าว ผมพูดถูกป่ะทุกคนให้สังเกตพี่เวลาพ่อปู่ลงอ่ะ ต้องมีลูกศิษย์สองข้างกระนาบข้างแล้วก็เหยียบ มึงยังพยุงตัวเองไม่ได้มึงจะลงหา เหรอ ฮะ ลงมาช่วยตัวเองไม่ได้ถ้าคนอื่นช่วยแล้วมึงจะช่วยคนที่เขาเดือดร้อนได้ยังไงมีร่างอะไรบ้างที่แม่ไปลงอยู่
มีพญานาคอย่างเดียวไอ้เสื้อเนี่ยแม่เอาไว้ใส่เวลาใส่บาตรหน้าบ้าน
ไม่นี่มันเสื้อพญานาคแม่
ใช่เข้าใจแต่แม่เวลาแม่ตักบาตรพระเดินหน้าบ้านอ่ะแม่จะใส่แล้วไปตักบาตรหน้าบ้าน
แต่นี่มันเสื้อพวกเทพเลยนะ ว่าเทพใส่บาตรด้วย
อ้าวถ้าแม่เป็นมนุษย์แม่ก็อยากใส่บาตรแล้ว
สรุปแม่ไม่ได้เป็นเทพแล้วไม่เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์หรือเป็นเทพมันก็ต้องใส่บาตรเหมือนกันไม่ใส่บาตรแล้วตายไปกินอะไรแล้วลูก